สวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับวันนี้พามาดู1คันสวยๆนี่คือเจ้าตัว Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นั้นเพื่อนนะเลขไมล์วิ่งอยู่ 90,000 กว่ากิโลนะครับสวยมากคันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูรอบๆนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับที่แนะนำ ก็เหมือนเดิมครับรถจอดอยู่ที่สาขาบางนานั้นเพื่อนนะ ภายนอกดูดีมาก ยางใช้ได้อีกยาวๆครับปี 21นั่นเพื่อนนะนี่ยางปี 21 ครับ เห็นเลย นี่ ดูความสวยงาม สวยมากเบาะเบอะสะอาดมากอ่ะดูเอกสารครับปี 18 นะครับ เครื่องนะครับ 1,600 125 มานั่นเพื่อน นี่แหละครับ เนื่องด้วยเป็นตัวท็อปนะครับจะ เป็นเบาะหนังสีเบจสีครีมแบบนี้นะครับเพื่อน สวยงามมาก ไมล์ 90,000 กว่านะครับเลขทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับในส่วนของ เพื่อนๆที่อยากได้รถนะครับ สวยๆไปใช้ มาดูเลขไมล์จริงๆกันเลยนี่ครับแผงประตูสวยงามมาก เลขไมล์อยู่ที่ 92,927 กิโลเมตรที่ใช้ไปนั้นเพื่อนนะ ภายในสะอาดมากคันนี้ ดูเพื่อน ความสวยงามของตัวรถ อ่ะ กุญแจได้มาหนึ่งชุดนะคันนี้หนึ่งดอกหนึ่งดอก ไปดูคันหน้ากันครับ มาดูกันเลย อ่ะฝาหน้ามีขยับครั้งหนึ่งนะ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับถอดไปเพื่อทำสีฝาโปรงหน้ารอยกระเทาะหินนะ คานเดิมๆครับเพื่อน เสียงเครื่องยนต์ นิ่งๆเลยเพื่อนๆเอ๋ย อย่าลืมนะครับถ้าสนใจก็โทรมานะครับเพื่อนๆในใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับหรือจะ inbox หรือทักไลน์แอดมาได้เลยสำหรับทะเบียนนี้อ่ะอีกหนึ่งรอบ นี่เลยทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ ใครสนใจโทรมาระหว่างการชมวิดีโอก็ได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ